รายการแนะนำร้านหม่าล่าสายพานค่ะ แล้ว reaction พิธีกรญี่ปุ่นก็คือว้าวมากๆนะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็รู้จักแต่ซูชิสายพาน แต่นี่มันเป็นหม่าล่าสายพาน จุดเด่นของเครื่องสำอางไทยในความคิดของคนญี่ปุ่นก็คือทนเหงื่อแล้วก็ทนความร้อนนะคะ รายการก็แนะนำว่าควรค่าแก่การซื้อ เพราะว่าเป็นของดี คนไทยทุกคนเนี่ยมียาดมคนละหนึ่งแท่งติดกระเป๋าเลยนะคะ และพอให้พิธีกรลองสูดยาดมเป็นครั้งแรกก็สูดสบายคีโมจิที่สุด สวัสดีค่ะเพื่อนๆพิชาจาก marumura และวาเจแปนนะคะ คืองี้ค่ะพิชาไปเจอรายการญี่ปุ่นรายการหนึ่งค่ะ ในรายการเนี่ยเขาก็จะพาไปช้อปปิ้งไปกินไปดูสินค้า แล้วก็ไปดูอะไรเบ็ดเตล็ดที่มันน่าสนใจกำลังเป็นกระแสนะคะ ซึ่งเดือนที่แล้วค่ะ รายการเขามาถ่ายทำถึงประเทศไทยเลยนะคะ และเขาก็แนะนำ10 อย่างที่ควรทำในไทย ไม่ว่าจะเป็นกินอะไรซื้ออะไรเที่ยวที่ไหนนะคะ แต่ว่ารายการน่ะเขามีเวลาน้อยมากๆเขาก็เลยแนะนำกรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่ ดูแล้วมันก็สนุกดีนะคะ พี่ชาก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า 10 อย่างที่รายการเขาแนะนำเนี่ยมีอะไรบ้าง พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ขึ้นรถไฟแล้วกังวลใจคนเยอะเกินไปใส่หน้ากาก 5D ไปโรงพยาบาลจะเยี่ยมคนป่วยแต่ไม่อยากเป็นด้วยใส่หน้ากาก 5D ฝุ่น PM ฝุ่นเล็กฝุ่นใหญ่จะฝุ่นแบบไหนใส่หน้ากาก 5D ภูมิแพ้ฟึดฟึดฟัดฟัดน้ำมูกไหลจนกำหมัดใส่หน้ากาก 5D เครื่องสำอางก็เริ่มจะหมดไม่อยากโชว์หน้าสดใส่หน้ากาก 5D เบื่อแล้วหน้ากากสีขาวอยากเท่เฟี้ยวฟ้าวใส่หน้ากาก 5D จริงๆฉันเป็นสายลับแต่ไม่อยากถูกจับใส่หน้ากาก 5D จะ 1D 2D 3D แต่ถ้าจะให้ดีใส่หน้ากาก 5D
หน้ากากอนามัย 5D จากซีซีเบลล่าดีดีดีใส่นุ่มสบาย ไม่อึดอัดไม่รัดหู มีสีให้เลือกมากมาย match ได้ทุกลุคทุกสไตล์ ใส่แล้วหน้าเรียวกระชับ มาพร้อมกับการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ไวรัสแบคทีเรียได้ถึง 99%มีไว้อุ่นใจกว่า ถ้าสนใจซื้อได้ที่สปอนเซอร์สุดน่ารักของเรา ร้านฮาจิมารุลิงก์ร้านอยู่ด้านล่างเลยจ้า
ช่วงแรกรายการก็แนะนำว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่บินตรงจากญี่ปุ่นได้เลย ใช้เวลาเดินทางเพียง 6 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็เป็นประเทศที่คนญี่ปุ่นไปเที่ยวแล้วก็อาศัยอยู่จำนวนมาก มีอาหารอร่อยมากมาย มีวัด มีสถานที่ที่มีความเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีตึกสูงมากมาย มีแบรนด์ high-end มากด้วย ซึ่งตรงนี้หนึ่งใน guest ของรายการก็บอกว่า ภาพของประเทศไทยในหัวเนี่ยต่างจากที่คิดไว้มากๆเลยและวันนี้ทางรายการก็พาไปแนะนำ 10 อย่างในไทยที่ควรจะไปลองนะคะ ก่อนจะพาไป recap 10 อย่างที่รายการแนะนำเนี่ยเดี๋ยวพี่ชาต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า คนดูก็คือชาวญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะแนะนำอะไรที่คิดว่าคนดูซึ่งก็คือคนญี่ปุ่นชื่นชอบ สิ่งแรกที่รายการแนะนำก็คือของหวานที่ต้องมาทานค่ะ จุดเด่นก็คือเป็นร้านของหวานที่คนไทยชอบมากๆ ซึ่งของหวานในไทยก็มีมากมายใช่ไหมอย่างเช่นข้าวเหนียวมะม่วงชาไข่มุกเค้กมาการองแต่ที่เขาเลือกเนี่ยก็คือร้าน After You ค่ะ พิธีกรก็สั่งเมนูคาคิโกริสตรอเบอรี่นะคะ เขาบอกว่าอร่อยมากๆ เป็นร้านที่มีรีวิวในโซเชียลเยอะมากๆ กินแล้วก็อร่อยสมคำร่ำลือเชียวละค่ะ อย่างที่ 2 ที่รายการแนะนำนะคะ เขาก็พาไปซื้อรองเท้าสานแบบไทยๆค่ะ รายการพาไปร้านชื่อว่าชิโกะนะคะ เจ้าของร้านก็เป็นคนญี่ปุ่นที่ชื่อชิโกะซัง ที่เปิดร้านแนวแนวสักกะ หรือว่าร้านขายของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักมาแล้ว 20 ปีในเมืองไทยอะนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่เป็นที่นิยมในหมู่คนญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ เพื่อนชาวญี่ปุ่นพิชาเนี่ยรู้จักทุกคนเลยนะคะ เขาเก่งมากๆเลยนะ แบบว่าเอารองเท้าสานเนี่ยมาต่อยอดให้มันน่ารักมากๆได้นะคะ ซึ่งก็เป็น taste ที่น่ารักสำหรับชาวญี่ปุ่นค่ะ พิธีกรก็ซื้อกลับไป 2 คู่เลย ต่อไปเป็นอย่างที่ 3 ที่รายการแนะนำนะคะ เขาก็พามาที่ night market ตลาดจ๊อดแฟร์ค่ะ ในรายการบอกว่านี่มันเป็นสวรรค์ของคนที่ชอบกิน มีอาหารมากมายล้านแปด แต่ก็ไม่ใช่คนญี่ปุ่นทุกคนที่เขากินอาหารไทยได้นะคะ บางคนเขาก็ไม่ชอบผักชี ไม่ชอบเครื่องปรุงบางอย่าง รายการเขาก็เลยให้ไกด์เนี่ยหาอาหารอื่นๆ นอกจากอาหารไทย ก็เลยมาจบที่รายการแนะนำร้านหม่าล่าสายพานค่ะ แล้ว reaction พิธีกรญี่ปุ่นก็คือว้าวมากๆนะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็รู้จักแต่ซูชิสายพาน แต่นี่มันเป็นหม่าล่าสายพาน มีวัตถุดิบที่วนหมุนหมุนอยากจะกินอะไรก็หยิบนะคะ คนญี่ปุ่นก็มองว่ามันแปลกใหม่มากๆนะคะ พิธีกรบอกว่าอร่อยมากด้วยค่ะ กินเสร็จแล้วก็มาหาของฝากกลับญี่ปุ่นนะคะ พิธีกรเขาก็มาแนะนำร้านขายกระเป๋าสานร้านนี้ในตลาดจ๊อดแฟร์นี่แหละค่ะ ตัดภาพไปที่พิธีกรในสตูก็คือชอบกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ชาขอเล่าเป็นเกร็ดเพิ่มนิดนึงนะคะว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงชอบ night market เมืองไทยมากๆ ก็เพราะว่าที่ญี่ปุ่นไม่มี night market ค่ะ ญี่ปุ่นจะมีก็ต่อเมื่อมีงานเทศกาลเท่านั้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้จัดตลอดแบบของประเทศไทยอะนะ night market นี่แทบจะอยู่ในทุก guidebook เลย ใครมาประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมาตลาดกลางคืนกันให้ได้เลยล่ะค่ะ อย่างที่ 5 ที่รายการแนะนำนะคะ ยาดมค่ะ แนะนำโดยคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ประเทศไทย เขาบอกพิธีกรว่าคนไทยทุกคนเนี่ยมียาดมคนละหนึ่งแท่งติดกระเป๋าเลยนะคะ ขาดไม่ได้ขนาดที่มีขายใน convenience store ทุกแห่งเลย แล้วก็อธิบายประโยชน์ของยาดมให้พิธีกรฟังว่าเนี่ยคนไทยจะใช้สูดเวลาที่อยากจะสดชื่น หรือว่าใช้แก้ง่วงก็ได้ และพอให้พิธีกรลองสูดยาดมเป็นครั้งแรกก็สูดสบายคีโมจีที่สุด ยาดมเนี่ยมันก็ถูกมากเลยนะคะ พิธีกรเขาก็เลยซื้อเหมาค่ะไปให้ทีมงานในสตูดิโอที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้ดมด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่ชาเล่าเสริมตรงนี้นิดนึงนะคะ จริงๆ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นบางพื้นที่ก็มียาดมขายด้วยล่ะค่ะ พี่ชาคิดว่าน่าจะเป็นของโป๊ยเซียนนะ แต่ว่าไปขายที่ญี่ปุ่นเนี่ยใช้ชื่อว่า Nose Mint ค่ะ ตรงแผงขายเนี่ยก็ติดป้ายเขียนว่าฮิตในโซเชียล แล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอาไปขายก็โฆษณาว่าช่วยป้องกันละอองเกสรดอกไม้ได้ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นน่ะจะมีคนที่แพ้ละอองเกสรเยอะค่ะ แล้วก็เขียนว่าช่วยให้สดชื่น ใช้ได้ทั้งตอนที่นั่งรถ ตอนทำงาน ตอนอ่านหนังสือ แล้วก็แนะนำให้เหยาะหน้ากากด้วยค่ะ แต่ก็ราคาญี่ปุ่นอะนะคะ ราคาแถวๆ 400 เยนก็ประมาณแท่งละ100 บาท ราคาค่อนข้างสูง พอมาไทยราคาถูกขนาดนี้ก็เลยซื้อเหมาเยอะๆไปเป็นของฝากกันได้ค่ะ อย่างที่ 6 ที่รายการแนะนำนะคะ ก็พาไปเที่ยวตึกมหานครค่ะ เป็นตึกสูงที่จะได้เห็นวิวพาโนรามา ที่เนี่ยต่างชาติก็มากันเยอะเลย พี่ชายไม่เคยไปนะคะ แต่ก็เข้าใจได้ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ที่น่าจะมาเยือนแหละ อย่างที่ 7 ที่รายการแนะนำนะคะ ก็พามาแนะนำเครื่องสำอางค่ะ จุดเด่นของเครื่องสำอางไทยในความคิดของคนญี่ปุ่นก็คือทนเหงื่อแล้วก็ทนความร้อนนะคะ รายการก็แนะนำว่าควรค่าแก่การซื้อเพราะว่าเป็นของดี แล้วก็ราคาถูกมากๆด้วย ที่รายการแนะนำก็คือแป้งพอนด์ค่ะ พิธีกรเห็นว่าถูกมากก็เลยซื้อมาครบทุกสีนะคะ ลองทาดูแล้วก็หน้าผ่อง เขาชมว่ากลิ่นแตงโมเนี่ยหอมมากๆเลย ความปังมันคือหลังจากที่รายการ on air ก็มีคนญี่ปุ่นทวิตว่าไปซื้อแป้งตามที่รายการแนะนำเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เครื่องสำอางไทยก็เป็นกระแสในญี่ปุ่นนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องติดทนกันเหงื่อเพราะประเทศไทยเป็นประเทศร้อนนะคะ เครื่องสำอางไทยที่ฮิตๆในญี่ปุ่นก็ศรีจันทร์เคที่ดอลนะคะ ซึ่งตอนนี้พอนส์ก็น่าจะดังด้วยแล้วล่ะค่ะ ต่อไปอย่างที่ 8 ที่รายการแนะนำนะคะ เขาพามาที่ Good Noodle ค่ะ พูดง่ายๆก็คือศูนย์รวมมาม่านานาชาติค่ะ ที่นี่มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากหลากหลายประเทศทั่วโลกนะคะ เขาพามาทัวร์ที่นี่นะคะ หยิบบะหมี่ที่ต้องการ หยิบวัตถุดิบเติมน้ำร้อนแล้วก็กินได้เลยค่ะ พิธีกรเขาก็เลือกรสกระเพราแห้งนะคะ และพอลองกินดูเนี่ยอร่อยแต่ก็เผ็ดค่ะ ในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยเหงื่อออกแต่ตัวพิธีกรบอกว่าหน้าเขาเนี่ยยังเนียนกริบอยู่เลยนะคะ นี่ไงสงสัยจะเป็นอิทธิฤทธิ์แป้งพอนส์ที่ทาไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถึงจะเผ็ดเหงื่อออกแต่ว่าหน้าก็ยังสวยอยู่แหม่ขายเก่งมากเลยนะคะ อย่างที่ 9 ที่รายการแนะนำนะคะ เขาพามานวดไทยแบบใช้ลูกประคบค่ะ รายการก็พามาที่ร้าน Asia Herb Association ที่เนี่ยดังมากๆในกลุ่มคนญี่ปุ่นนะคะ หมอนวดก็อธิบายว่าสมุนไพรเนี่ยมีทั้งหมด 18 ชนิดก็ฟินๆกันไปค่ะ และอย่างที่ 10 ที่รายการแนะนำนะคะ ก็พามาหาช้างที่อยุธยาค่ะ มาดูช้างขี่ช้างแล้วก็ซื้อของฝากช้างเชื่อว่าเป็นสิริมงคลให้กับตัวนะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะซื้อกลับไปฝากพิธีกรในห้องส่งด้วย เป็นอันเสร็จภารกิจกับญี่ปุ่นแบบฟินๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะคะ ตอนรู้ว่ามีรายการญี่ปุ่นแนะนำประเทศไทยเนี่ยพี่ชาตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ แล้วพอยิ่งได้ดูเนี่ยก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเขาทำออกมาสนุกมากๆเลย เขานำเสนอประเทศไทยที่เข้ากับยุคสมัย และก็มีความหลากหลายทำให้คนญี่ปุ่นได้รับรู้มุมมองใหม่ๆของประเทศไทยนะคะ แล้วก็เห็นทันทีเลยนะคะว่าสิ่งที่สื่อนำเสนอไปเนี่ยมันก็มีผลต่อคนดูจริงๆ เพราะว่าคนดูแล้วก็ไปซื้อตามทันทีนะคะ ไว้ถ้ามีรายการญี่ปุ่นรายการไหนที่พูดถึงประเทศไทยอีกเนี่ยเดี๋ยวพี่ชาจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ และเพื่อนๆล่ะคะชอบรายการญี่ปุ่นนี้กันไหมสนุกไหมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ และสำหรับคลิปนี้พี่ชาขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราก็เข้าวาร์ปไปร้านของเราไปช้อปปิ้งของญี่ปุ่นราคาถูกได้ที่ Shopee มารุวะหรือ LINE แอดมารุวะ แต่ถ้าไม่รู้จะเข้าไปซื้ออะไรในร้านตอนนี้เราเปิด Super Thanks แล้วนะ สามารถสนับสนุนค่าข้าวของทีมงานได้เลยจ้า